โอ้อันนี้เป็นอีกเคสหนึ่งเลยครับที่เราเจอความลำบากในการติดตั้งถังเก็บน้ำดับเพลิงนะครับทีนี้ผมต้องบอกว่าถังเก็บน้ำดับเพลิงเนี่ยมันเป็นถังเก็บน้ำที่มีขนาดใหญ่มากพอมันเป็นถังเก็บน้ำขนาดใหญ่ครับความลำบากหรือว่าอุปสรรคในการติดตั้งเนี่ยจะเยอะหน่อยซึ่งไซต์งานเนี้ยมันจะเจอปัญหาเรื่องพื้นที่เข้าหน้างานแคบนะครับ ก่อนที่เราจะติดตั้งนะครับเราก็ส่งทีมงานของเรานะครับทีมช่างของเราเนี่ยเข้าไปสำรวจพื้นที่แล้วว่ารถเนี่ยสามารถเข้าได้แล้วก็สามารถมีเครนยกได้นะครับแต่ขนาดเราเข้าไปสำรวจแล้วนะครับปัญหาก็ยังมีอยู่นะครับพอการเข้าไปขนส่งถังเนี่ยในสถานการณ์จริงสรุปว่ารถขนส่งเราอะครับมันใหญ่เกินไปไม่สามารถเข้าไปได้นะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาที่เราต้องมาแก้ไขให้กับหน้างานนะครับผมแก้ไขโดยการใช้นะครับสลิงลากจูงให้ผ่านตัวโรงงานเขาไปเลยนะครับจากที่เราจะต้องยกข้ามหรือว่าจากที่เราจะต้องเลี้ยวเนี่ยเราต้องเปลี่ยนมาเป็นการลากจูงอีกทีนึงนะครับอันนี้ก็คือทั้งหน้างานนะครับทั้งทีมช่างของเราก็ช่วยกันอย่างเต็มที่นะครับอันนี้ก็เป็นเคสปัญหาที่เราช่วยแก้ให้ลูกค้าได้นะครับถ้าเกิดวันนั้นอ่ะถ้าเราเราไม่ได้เข้าไปสำรวจหรือว่าเราไม่ได้เตรียมการเพื่อที่จะมีแผนรองรับที่ดีเนี่ยงานจะสะดุดซึ่งมันจะไม่สามารถขนส่งได้เลยแล้วก็มันจะทำให้ระยะเวลาการขนส่งนี่เลื่อนออกไปนะครับซึ่งมีผลกระทบต่อการติดตั้งหรือมีผลกระทบต่อการเบิกงวดงานของทางโรงงานหรือว่าของทางผู้รับเหมาด้วยนะครับอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่เราควรจะให้ความใส่ใจแล้วก็ควรจะแก้ปัญหาให้กับลูกค้าได้อย่างดีครับ ไซส์เนี่ยถังเก็บน้ำดับเพลิงของลูกค้าจริงๆไปติดตั้งแทนถังเหล็กเนาะเนื่องจากถังเหล็กเนี่ยปัญหาก็คือว่ามันเกิดสนิมนะครับมันเกิดสนิมแล้วก็การดูแลรักษาเนี่ยค่อนข้างที่จะยากหน่อยแล้วก็อายุการใช้งานพอยาวๆไปเนี่ยมันทำให้ถังรั่วนะครับลูกค้าก็เลยเปลี่ยนใหม่นะครับเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนจากถังเหล็กที่มีทรงสูงเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นถังเก็บน้ำทรงแนวนอนยาวนะครับปัญหาก็คือว่าพื้นที่ติดตั้งตรงนั้นอ่ะโดยโดยโดยจุดเดิมเนี่ยมันไม่สามารถติดตั้งได้นะครับแต่ทีเนี้ยทางเราเข้าไปก็ให้ลูกค้าเนี่ยรื้อถังเหล็กออกนะครับแล้วก็ขยายพื้นที่ติดตั้งหน่อยเนื่องจากเราไม่ได้ต้องการพื้นที่สูงละแต่เราต้องการพื้นที่ยาวนะครับปัญหาที่เราเจอก็คือ แค่ย้ายตัวถังเหล็กตัวเดิมออกนะครับแล้วก็เปลี่ยนถังใบใหม่เข้าไปอันนี้คือคือในแง่ของจุดติดตั้งแต่ว่าพื้นที่โซนนั้นนะครับมันสามารถขยายจุดติดตั้งได้ก็เลยก็เลยไม่ได้เป็นอุปสรรคเท่าไหร่อันนี้เราก็ช่วยแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้อย่างดีครับ อ๋อข้อดีเนี่ยคือคือลูกค้าเนี่ยมีปัญหาก็คือว่าถังเหล็กเนี่ยพอใช้ไปอย่างที่ผมบอกคือมันเกิดสนิมพอเกิดสนิมแล้วมันก็รั่วมันก็ซึมตลอดนะครับพอเปลี่ยนมาใช้ตัวถังไฟเบอร์กลาสหนึ่งนะครับการดูแลรักษาเนี่ยมันจะดูแลรักษาบำรุงรักษาง่ายกว่านะครับสองความทนทานถังไฟเบอร์กลาสเนี่ยมันเป็นวัสดุคอมโพสิตซึ่งวัสดุคอมโพสิตเนี่ยมันทำจากใยแก้วและเรซินนะครับมันทำให้ถังเนี่ยมีความแข็งแรงแล้วก็ ป้องกันการเกิดสนิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยสนิมไม่เกิดอันนี้การดูแลก็ง่ายกว่าแล้วก็อายุการใช้งานเนี่ยอย่างน้อยต้องห้าสิบปีขึ้นไปนะครับอันนี้ก็เป็นการแนะนำลูกค้านะครับที่ลูกค้าเปลี่ยนก็ถือว่าลูกค้าก็จะได้ประโยชน์จุดนี้ไปนะครับไม่ต้องดูแลบ่อยครับผมหลังจากที่เราเข้าไปนะครับเราจะจัดถังเนี่ยวางตาม scope ตามแปลนที่เราออกแบบไว้แล้วนะครับหลังจากนั้นน่ะเราจะเก็บรายละเอียดนะครับว่าจุดไหนที่มีพื้นที่ไม่เรียบไม่เสมอเนี่ยเราจะทำการชิมขาเข้าไปหรือว่าเราอาจจะเทปูนนะครับอัดแรงเสริมเข้าไปเพื่อที่จะให้ถังเนี่ยเวลาเราเติมน้ำเข้าไปเนี่ยเวลามันกดทับถังลงมาครับมันจะทำให้ถังด้านใดด้านหนึ่งไม่เบี้ยวหรือบิดนะครับตัวถังไฟเบอร์กลาสเนี่ยถ้าบิดนิดนึงเนี่ยอายุการใช้งานมันก็จะสั้นลงแล้วอันนี้คือในแง่ของการติดตั้งครับสองในการเดินท่อนะครับอันนี้เราก็ให้ลูกค้านะครับทำการ support ท่อแล้วก็ทำการ ช่วยในการยืดอายุการใช้งานของท่อเชื่อมระหว่างระหว่างตัวถังกับตัวตัวท่อดับเพลิงเนี่ยครับระหว่างปั๊มเนี่ยอันนี้ก็จะช่วยให้ตัวถังเนี่ยช่วยให้มีความแข็งแรงแล้วก็ตัวท่อเนี่ยจะไม่มีการรั่วซึมด้วยนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับการใช้งานเนี่ยมันจะอยู่กลางแจ้งนะครับอยู่กลางแจ้งแล้วก็ติดตั้งเนี่ยเวลาเราติดตั้งเนี่ยไอตัวไฟเบอร์กลาสเนี่ยมันทนแดดได้ระดับหนึ่งแต่ถ้าอยู่ไปนานๆเนี่ยมันจะเกิดการลอกล่อนของตัวใยแก้วและเรซิน เราก็เลยแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยทำเป็นเพลิงนะครับเป็นหลังคานะครับจากเดิมเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยยังไม่มีเพลิงแต่พอเราเราทำเพลิงหลังคาเข้าไปแล้วมันจะทำให้อายุการใช้งานของตัวถังไฟเบอร์กลาสเนี่ยครับมันจะยาวนานยิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้การดูแลรักษาก็ง่ายด้วยครับไซส์นี้จริงๆอ่ะ character จริงๆของที่ทาง engineer เขาออกแบบเนี่ยก็คือว่าถังเก็บน้ำดับเพลิงของเขาเนี่ยจะนำไปใช้ดับเพลิงด้วยแล้วก็นำไปใช้ในส่วนของตัวโรงงานด้วยซึ่งซึ่งน้ำเนี่ยใช้ทั้งสองส่วนเลยแต่ทีเนี้ย ตามกฎหมายเนี่ยมันจะต้องมีว่าการสต็อกน้ำดับเพลิงเนี่ยควรจะมีปริมาณเท่าไหร่ตามกฎหมายกำหนดแล้วทีเนี้ยทางลูกค้าเนี่ยที่สั่งไปเนี่ยไม่รู้ว่าเวลาเราใช้น้ำไปมันอาจจะหมดหรือว่ามันอาจจะเกิน limit ตัวสำรองน้ำดับเพลิงไว้เขาก็เลยให้เราเข้าไปติดตัว level gauge หรือตัววัดระดับน้ำได้นะครับไอ้ตัวเนี้ยพอเราติดไปเนี่ยลูกค้าก็จะรู้แล้วว่าอ๋อปริมาณการใช้น้ำต่อวันเนี่ยเขาควรใช้ขนาดนี้เพื่อที่จะไม่ให้ระดับน้ำเนี่ยลดต่ำเกินกว่ามาตรฐานของระบบดับเพลิงกำหนดอันนี้คือลูกค้าไม่ได้แยกว่าถังใบนี้ดับเพลิงถังใบนี้ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมเลยเขาก็เลยก็เลยต้องติดไอ้ตัว level gauge ตัวนี้เพื่อที่จะให้ให้ถังเนี่ยใช้ด้วยกันได้แล้วก็เขาจะได้ manage หรือว่าดูระดับน้ำได้ว่าเหมาะที่เราจะใช้หรือว่าเหมาะที่เราจะเติมหรือว่ามันลดเกินมาตรฐานค่าการสำรองน้ำสำหรับดับเพลิงครับจริงๆใครที่สนใจหรือว่าต้องการสอบถามเรื่องเอ่อตัวถังดับเพลิงนะครับถังเก็บน้ำไฟเบอร์กลาสหรือว่าถังดับเพลิงเนี่ยเราก็มีบริการนะครับบริการให้คำแนะนำหรือว่าบริการออกแบบหรือว่าสำรวจหน้างานนะครับก็มีทีม engineer คอยให้คำแนะนำนะครับสามารถติดต่อเราได้จากด้านล่างนะครับลิงก์นะครับลูกค้าที่สนใจเข้ามาดูผลงานเราก่อนได้ว่าเรามีผลงานอะไรแล้วเราใช้งานแบบไหนหรือว่าถ้ายินดีเราจะพาเข้าไปดูลูกค้าของเราที่เคยใช้บริการของเรานะครับอันนี้ก็สามารถเข้าไปดูได้เพื่อที่จะให้ คนที่ต้องการที่จะใช้ถังดับเพลิงเนี่ยมั่นใจให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเลือกใช้ M-TECH แล้วไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม